ครับพ่อคำปีวิไลนะครับก็ตอนนี้นะครับผมก็ หน้าที่หลักๆก็คือทำงานโครงการนะครับของ มูลนิธิชัยพัฒนานะครับซึ่ง ชื่อโครงการก็คือโครงการโรงเรียนกาสอนกสิวิทย์นะครับซึ่ง เป็นโรงเรียน ฝึกกระบือไถนานะครับที่ตั้งก็คืออยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับ ก็หลักๆในเรื่องของงานนะครับ
บักดื้อๆมื้อเช้าอยู่โบกอยู่เต็นท์นั่นตั่วกับ
ก็คืองานหมายถึงเกี่ยวกับเรื่อง
แม่นแม่น
พระน่ะ
ควายนะครับหลักๆก็คือฝึกกระบือไถนานะครับ
แม่นแม่น แม่น
ฝึกกระบือไถนา
มันซื้อมาใหม่บ่ตัวนี้มันคือจั่งใด็
แล้วก
บ่เลี้ยงมาแต่โดนแล้ว
คือ
ทันได้คุ้น
จุดประสงค์นะครับ ของโครงการก็คือเพื่อนะครับเพื่อรักษาประเพณีวัฒนธรรมไทยนะครับในเรื่องของ
มันบ่ออกคอกจักเที่ย เออ
ควายกับนานะครับคือใช้แรงงานควายนี่ไถนา แล้วก็มูลควายนะครับก็ใส่นา
สิว่าจั่งซั้น
ใส่ต้นข้าวนะครับ
ของเจ้าได้ที่ห้าตัว
ก็เกื้อกูลกันนะครับก็หลักๆ
ตัวพระอาจารย์ได้ที่ 10
แม่นถูกต้อง
ก็คืออย่างนี้แหละ
เออ
แม่นถูก
ครับ ว่าก็เกิดมาก็เลี้ยงควาย
ธรรมดาแพ้ของเจ้าเดะ
แม่น
แม่นบ่
นะครับอย่างพ่อนี่พ่อคำเนี่ยครับ
เพชรยังแพ้เลยอืม
ท่านก็เลี้ยงควายผมลืมตาขึ้นมารู้จัก
ตัวที่สามแล้วนี่ แต่ว่ามันต้องเข้าใจเด้
เออ
ความได้ท่านก็เลี้ยงจนถึงณปัจจุบันนะครับท่านตอนนี้ท่านก็อายุ79
บ่ต้องเว้าหยังหลายนะบ่เป็นหยัง
ปีแล้วครับก็ยังเลี้ยงอยู่เพราะว่าท่านชอบแล้วก็ ไปถึงจุดหนึ่งนะครับ
กอกบ่นี่
ฮะ
ว่า
อยู่เรือนกอกบ่นี่
บ่
ได้
บ่กินอีก
ธรรมชาติ
ถวายงานนะครับ
ธรรมชาติ
ถวายงานในเรื่องของ การนำควายนะครับได้ไปให้พระองค์ท่านสมเด็จพระเทพนะครับได้ทรงไถนานะครับเป็นงานกระบือแห่งชาติเมื่อปี 2550 นะครับที่ นครราชสีมานะครับปากช่องนะครับก็รู้สึกภูมิใจนะครับที
แม่นอยู่อย่าปีนลงเด้ลูก
่พระองค์ท่านนะครับได้มองเห็นความสำคัญของควายนะครับแล้วก็
ตกเด้ โอ้มาสองสนามหนึ่งที่เจ็ด
ท่านก็เลย มีโครงการในเรื่องของการจัดตั้งโรงเรียนการสอน
เอาอันนี้ที่ใด
ค่อยๆยับไป
กสิวิทย์ขึ้นนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ
บ่ทันได้เต็มเนาะอ้ายเนาะ
ให้กับ
แม่นๆอายุมันบ่ทันได้
ทุกท่านนะครับที่รักควายนะครับก็ผมคนหนึ่งแหละครับ
ฟันมันหัวแต่ล้นห้วย
ก็รักควายถึงแม้ทำงานอยู่ก็ยังเลี้ยงควายด้วยนะครับเป็นอาชีพเสริมนะครับ
บ่เกี่ยวไป
ก็ วันนี้นะครับก็ ดีใจนะครับแล้วก็ขอบคุณ สำหรับ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานครั้งนี้ทุกท่านนะครับที่ไม่ได้เอ่ยชื่อด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ไปไสมัน
นี่คือเด็กเลี้ยงควายที่พ่อพาเลี้ยงควาย
เขาก็ไปก็ไปเหี้ย
จนกระทั่งเป็นปราชญ์ควายไปแล้วต้องขอบคุณนะครับ อ่ะเรามาลุ้นในเวที5หนุ่มนี้ นะครับ เสร็จจากรุ่นนี้เข้าสู่รุ่นฟันน้ำนมซีเนียร์มีกี่ตัวครับหมอ
30เท่าไหร่
มีหาตูไม่มี
14 ตัวนะครับ แล้วตามด้วยรุ่นสุดท้าย อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะครับพี่น้องมาลุ้นด้วยกัน
สาม มันนิ่ง
สุดท้าย 24 ตัวนะครับ
แข่งกับรุ่นใหญ่เลย
โอ้ยที่สองแล้ว ฉันไปพูดนะที่สองแล้วจบบ่ต้องไปคิดอย่างไร เพราะว่าตัวนั้นมันยืนแล้ว
ตัวใด
ตัวใหญ่พุ่นดิมันยืนแล้วตัวนั้น
พูดบอกตัวเขาจูงมันอยู่
เออ
เอ๊ะควายยังอยู่ไหมตัวที่ได้
หันไปอยู่พุ่นกับแม่นแล้วนะนับตามหันเลย
อัตลักษณ์ควายไทยแจ้งเขาหรือยัง แจ้งเลยครับประกาศเลยตอนนี้นะ ไม่ใช่ควายกลับแล้วบอก
ครับผมสำหรับควายที่ได้รางวัลอัตลักษณ์ควายไทยสวยที่สุดนะครับ ได้เงินรางวัล 2,500 บาทนะครับ พร้อมถ้วยนะครับ ก็คือถ้าเพศผู้นะครับ ควายชื่อเจ้ากะปินะครับผม ส่วนเพศเมียนะครับ ไม่รู้ว่ากลับหรือยัง ควายชื่อน้องไข่มุกนะครับผม
เดี๋ยวเสร็จรุ่นนี้นะครับประกาศเสร็จก็เอาควายเข้าสนามครับมาดูอัตลักษณ์ควายไทยที่สวยงามในงานครั้งนี้ดูทุกตัว พระอาจารย์เดินดูทุกตัวนะครับวังพร้อมพ่อใหญ่เสมียนหมายชัย นะครับแล้วก็คุณหมอโก้นะครับ
ไปเมียนเมียหรือมั้ง
ชื่อน้องกะปิใช่ไหม น้องไข่มุก อันนี้ตัวผู้ ตัวโอ้โหชื่อกะปิ ใกล้เคียงกับดาวอังคาร แม่ เดี๋ยวนี้
อ้าว
<laughs> วิวัฒนาการชื่อควายนี่หลุดโลกแล้วครับหลุดโลกแล้ว
จังได้อีก เอามาเทียบกัน
น้องกะปิ
ไว้ใน
ดูธรรมะทแมงน่าดู
เขาเคียง
สิ่งที่ ทีมงานวิทยากรทุกท่านบนเวทีนะฮะเราพยายามรังสรรค์เรื่องของ แนวคิดรังสรรค์เรื่องขององค์ความรู้ ความสนุกสนานเนาะ นะครับและการเพื่อลดอาการ กดดัน ของเจ้าของควาย นะที่ลุ้นอยู่นอกสนามรอบๆสนาม นะครับเพราะว่าผมพูดเสมอครับการตัดสินควายนั้นเรื่องเครียด มันเรื่องของกรรมการ นะครับ
นิ่งว่าเป็นกล้วยตัวนี้เห็นแต่ปลูกอยู่
พวกเรานี่ต้องพยายามเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้เยอะๆและสิ่งที่กรรมการบอกเนี่ยเอาไป
บ่มีนิ่งบ่มีนิ่ง
กูเห็นแต่มันปลูกอยู่เต้นนี่แหละ
แก้ไข นะครับเป็นสิ่งที่ดีเหมือน commentator เวลาเราดูรายการประกวดเพลงนะครับมีประโยชน์มาก นะครับเขาบอกนักร้องคนไหนถูกครูสลา คอมเมนต์หนึ่งครั้งเนี่ยดีขึ้น แบบก้าวกระโดด
ความนิ่งสูง
นะครับนี่คือเหมือนกันครับเวลาเราประกวดควาย
ตัวนั้นเอาหนี
เราได้คอมเมนต์ดีๆจากคณะกรรมการนั้นเสมือนได้แนวทางแสงสว่าง
ว้าว
ในการพัฒนา
เฮ้ยวงแตกเด้อ
เอาแล้วไงเอาแล้วไง อันนี้ผมประกวดเพศผู้นะฮะ สนุกสนานครับใจดีครับใจดี
กำลังเทียบควาย
การขี่ครั้งนี้ไม่มีผลต่อคะแนนนะครับกราบเรียนด้วยความเคารพ นะ บรรยากาศวันนี้ดีๆนะคุณหมอโก้ตั้งแต่เมื่อวานเย็นนะครับอากาศ บริสุทธิ์อากาศเย็นสบายจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ร้อน นะครับ ตอนนี้ รุ่นฟันน้ำนมซีเนียร์เตรียมตัวนะครับ เอามาอยู่ใกล้ๆนี้ได้เลย เพราะรุ่นนี้ประกาศปั้งรุ่นนั้นเข้าสนามทันทีนะครับซีเนียร์ครับเอามาไว้ใกล้ๆเต็นท์ ตรงจุดประกวดเลยครับ
คือว่าสิ
เพศผู้ควายดำนะฮะด่วนเลยครับ
แก้มพ่อกลับคำ
ทั้งหมด14หนุ่มน้อย
กลับคำสิเป็นอิหยัง
นะครับ
แม่พ่อรักหนู
เมาเด้อเฮ้ยมึง
เอาใหม่อ้ายหยุดพอแล้ว ถ่ายใหม่ยามเอาลงมันจั่งบ่โดน
เอาบ่ลงยาวๆเลย เอาใส่เอาสมองมัน
เอาเห็นไหมชั่วโมงอย่างเงี้ย
เออเอาสมองมัน
อืมเบิ่งควายพอนั้นแล้วลุกขึ้น
เมื่อเช้าท่านนายอำเภอพูดอยู่ประโยคหนึ่งฟังแล้วสะดุดใจดีก็คือว่า
มานี่
อยากให้เวทีนี้เป็นเวทีที่สร้างควายก้าวสู่ระดับประเทศระดับโลก นี่คือเวทีรากหญ้าของพี่น้องมาตุ้มโฮมกัน นะครับผมได้รับโทรศัพท์จากหลายสายทีเดียวว่าพ่อเลี้ยงควายอยู่กลางทุ่งจะเอาเข้าประกวดได้ไหมด็อกเตอร์ ผมบอกว่าได้เลยพ่อเอามาเลย อยู่ที่พ่อคิดจะพามันเข้าสนามหรือไม่แค่นั้นเอง ไม่มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นนะครับซึ่งเราก็คาดว่าสนามแบบนี้ น่าจะเป็นสนามของพี่น้องท่านไม่ต้องโทรมาถามว่าจองเต็นท์เท่าไหร่ต้องเสียค่าสมัครไหมผมเชื่อว่า พี่น้องชาวกาฬสินธุ์โดยคณะทำงานโดยท่านนายอำเภอปีหน้าน่าจะมีอบจ.มาร่วมทางจังหวัดมาร่วมทางเทศบาลเหมือนเดิมทางมหาลัยเราก็คงยึดกติกาเดิมคือ
ต้องเอา
เราจะสร้างเวทีเพื่อพี่น้อง
ความละเอียดหน่อยนะ
นะครับเพื่อพี่น้องเพราะนั้นพี่น้องไม่ต้องกังวลครับว่าเออเอาไปแล้วจะเสียเงินไหมไม่ต้องครับ
นั่นสติคนเหี่ยว
นะครับหน้าที่เสียเงินนั่นคือหน้าที่ของหน่วย
ถ้าเบิ่ง
บ่
งานที่เขามีความพร้อมอยู่
มันต้องละเอียดแหน่จักหน่อยนะ
กวดสองสามรุ่นหนึ่งอยู่เบิดมือก็ยังบ่แล้วอยู่วันนี้แหมแต่ว่ากวดสูตรเด้
แล้ว พี่น้องเตรียมควายให้ดีแล้วมา เดินสนามนะครับ อ้าว ท่าน สหายแดงเชิญบนเวทีหน่อย ฐานะที่เป็นรองประธานสภาเทศบาลตำบลนิคมที่เลี้ยงควาย
สิให้ประกวดเพชรเป็นชนะของเรามันก็เป็นไปบ่ได้ดอกเนาะมันก็ค้านสายตาเนาะ มันก็ต้องพิจารณาให้มันดีนะ
นะครับ คนนี้คือเพื่อนตอนไม่มีใครก็เลี้ยงควายกลางทุ่ง นะครับมีอะไรก็กินกันส่วนใหญ่กินอะไรรู้ไหมครับเหล้าขาวคนละเป๊ก นะฮะกินเสร็จก็กลับบ้านนี่คือบรรยากาศของพี่น้องคนเลี้ยงควายไม่เกี่ยวกับอายุไม่ได้เกี่ยวกับตำแหน่ง ไม่ได้เกี่ยวกับหน้าที่การงานเกี่ยวคือเกี่ยวความเป็นพี่น้องความเป็นเพื่อนเท่านั้นจริงหรือไม่ให้คำตอบที่ท่านสหายแดง
เบอร์ 8ถ่ายคือขี้หลาย
เข้าต่อ2-1อยู่บ่
อัดฉีดไว้หลายบ่คือต่อหนักแท้
ครับกราบสวัสดีนะครับกราบสวัสดี
ถ่าย ถ่ายก็บ่มีเว้ยถ่ายน้อยๆ
พี่น้อง
นั่นเด้ย่างมา
ชาว
ให้ลอง200,000เลย
เลี้ยงควายนะครับชาวฟาร์มควายต่างๆที่เดินทางมา
ลอง 200 ก็สิลองอยู่ได้อยู่
ในสนามโรงเรียนคำปฐมแห่งนี้นะครับ
มันบ่เข้าหรอก
สำหรับมื้อนี้นะครับกับผมก็ขอก่อนอื่นก็ขอรายงานตัวสักก่อนนะครับ
เขาก็โพด ถ่ายบ่เจ้าของบ่ยังได้เข้ามาอยู่
ผมชื่อนะครับ สมบัติอนุสรณ์นะครับเป็นตำแหน่งเป็นรองประธานสภาเทศบาลตำบลนิคมนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่อนุมัติงบประมาณนะครับมาเหตุโครงการ ประกวดควายในมือนี้นะครับ
เครียดเครียดรอบนี้เครียด
ที่ท่านดร.เพิ่นว่าเป็นหมู่
เดี๋ยวทั้งหัวไปชนกัน
เลี้ยงควายนำกันนะครับ
ห้าตัวสุดท้ายนี่เครียดจัด
ตั้งแต่กี้ผมว่าดร.ต๋องนี่เป็นผู้จังไดว่าซั่นว่า
ฟันแท้ 1ถึง 2 คู่
ไปเลี้ยงควายนะครับทุ่งนางามนะครับจากนี้ไปนะครับก็
เครียดจัดครับ
อยู่ประมาณกิโลครึ่งนะครับกิโลครึ่งก็เลยได้มีโอกาสพูดคุยกันเอาไปเอามาเพิ่น เกิดพ.ศ.เดียวกันว่าซั่นครับก็เลยได้เป็นท่านก็เลยได้เอิ้นสหายว่าซั่นครับก็
แป๊บหนึ่ง ฐานะเป็นหมู่กันอยู่นานๆนั่งก่อน ยืมไมค์จะประกาศผล
ยืมไหมวะ
<laughs> อยากให้เพื่อนอยู่นานๆหมายเลขที่ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่4คือหมายเลข
นี่แหละตัวนี้แหละมั้ง
ออกดินเลยวะ
นี่
อยู่ไหนเนี่ย
บอกมันดีดี
เห็นละหมายเลข6ครับ
ครับผมหมายเลข6นะครับ เจ้าเงินแท้นะครับเป็นลูกของพ่อเงินอุทัยนะครับกับแม่สายอุทัยนะครับ
มันบ่ โอ้เจ้าชนะตัวนี้เสย
จากเวียงภูฟาร์มอำเภอนามนครับผม
มันบ่นิ่งมันบ่นิ่ง
แม่ตาม
คือเขาวินมาคักแท้
หมายเลขที่ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่3หรือรางวัลที่4คือหมายเลข
แม่ตามอีหลีกับแพ้ของเจ้าเหรอวะ 8
8
8ครับ
นั่น
ครับผมหมายเลข 8นะครับเจ้าขวัญเพชรนะครับเป็นลูกของพ่อลุงเพชรนะครับกับแม่แดงนะครับ
โอ้1 ใน 3
ก็ธรรมดา
จากบ้านสวยด้วยรักนะครับอำเภอยางตลาดครับผม
ติด1 ใน 3ก็พอเอาไปถ่ายดีเนาะ
และหมายเลขที่ได้รางวัล
สั้น ของเขามันแก่ของ
รองชนะเลิศอันดับที่
ซื่อ
แกอยู่ถ่ายบ่มาเนาะ
2คือหมายเลข 3 ได้แก่ควายหมายเลข
ของเจ้าละไอ้
ตามคิวนั่นล่ะติเขาเลี้ยงไว้ล่ะ
เออ
อย่าส่งเสียง หมายเลข2ครับ
เว้ย
ของไผ
ครับผมหมายเลข 2นะครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ของไผหมายเลข 2
เจ้าล้านกาฬสินธุ์นะครับเป็นลูกของพ่อเบิ้มพันล้านกับ
ฮะ
มาจั่งใดวะ
แม่สายปานสุรินทร์นะครับ
ของเจ้าของอยู่บ่
มาจั่งใดวะ
จาก
เหลือ2หมายเลขคือหมายเลข7เอาไปตรงกลางเวทีครับ
มาจั่งใดวะ
และหมายเลข13เอาไปเคียงกันครับพี่น้อง
ครับผมหมายเลข 7นะครับเจ้าเพชรพันล้านนะครับเป็นลูกของพ่อเบิ้มพันล้านกับแม่นินจานะครับส่วนหมายเลข13นะครับเจ้าขวัญทองนะครับก็เป็นลูกของพ่อเบิ้มพันล้านกับ
ที่หนึ่งเลยวะ
มันสมูทดีเด้
แม่หอมทองครับผม
อืม
นี่คือพ่อเดียวกัน
มันเต็มดีเด้สมูทดีเด้
แต่คนละแม่ทำไมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นซ้ำซากในสังคมควาย และ แชมป์ ในรุ่นนี้
ได้ที่หนึ่ง
โอ้ยที่หนึ่งกูก็เฮ่แล้วนะ
มาจากอำเภออะไรครับ
ที่หนึ่งเองเลยเนี่ย
ที่หนึ่ง
หมายเลข7 มาจากอำเภออะไร
โตเล่นว่ะ
หมายเลข7นะครับมาจากสมเด็จครับผม
หมายเลข13
13จากกำมะลาไสยครับผม
เฮ้ยสู่เฮาบ่ได้
กำมะลาไสยได้แชมป์แล้วหรือยัง
เอา บักเจ้าว่ามันอ้วนๆมันคือตก
ยัง สมเด็จได้แล้วหรือยัง
จาก
มันก็
ยัง
บ่ได้
เออ
และจะมีแชมป์ใหม่ใน 2อำเภอนี้ตอนนี้ครับ
ก็ได้ที่สาม
และอำเภอที่ผมประกาศคือแชมป์ในสนามแห่งนี้วันนี้
เฮ้ยสู่เฮาบ่ได้ดอก
ของเจ้า
ได้แก่ควายจากอำเภอ
เออสู่เฮาบ่ได้ดอก
แถวเจ้าไอ้ของเจ้ายืนดี
สมเด็จ สมเด็จ
เสียได้ไหม
อย่าใจร้อนแก่แล้ว
ของเจ้าเพื่ออย่างวะ
ทวนอีกครั้งหนึ่ง 7จากไหนนะ
สมเด็จสมเด็จ สมเด็จ
หมายเลข7นะครับเพชรพันล้านจากอำเภอสมเด็จนะครับหมายเลข13ขวัญทองจากกำมะลาไสยครับ
และแชมป์อยู่ที่อำเภอ
สมเด็จ
สมเด็จ
กำมะลาไสยครับ
โอ้ย
ครับผมนะครับตัวที่ได้แชมป์นะครับคือเจ้าขวัญทองครับเป็นลูกของ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปสนามหน้าได้ที่หนึ่งเด้อบัดนี้
พ่อเบิ้มพันล้านกับแม่หอมเงินนะครับ มาจาก
ของเจ้าได้ยืนดีกว่า
ไร่ชอชอฟาร์มนะครับอำเภอกำมะลาไสยนะครับผม
กะยา